สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนิดๆหกโมงเจ็ดนาที วันนี้จะปลุกน้องเกรซไปโรงเรียนกันค่ะ แม่ก็ยังไม่ค่อยตื่น ตอนนี้เปิดประตูห้องน้องเกรซละ น้องเกรซ ตื่นค่ะ ตื่น ตื่นตื่นตื่นไปโรงเรียน เดี๋ยวเราวันนี้เราจะพาไป ดูน้องเกรซว่าไปส่งโรงเรียนแล้ว น้องเกรซจะกินอะไรที่โรงเรียน คือบอกก่อนว่าถ้าวันไหนแบบแม่แอนไม่มีกับข้าวในบ้านเลยอะ เราก็จะ ให้เขาไปกินข้าวที่แบบแถวๆโรงเรียน ซื้อซื้อในเซเว่นเอา เปิดไฟกัน ปกติเวลาเราไปต่างจังหวัดไปเที่ยวนานๆ เราจะเคลียร์ตู้เย็นหมดเลย แล้วพอกลับมาไม่มีเวลา ซื้อของเข้าตู้เย็นก็น้องเกรซต้องไปซื้อที่หน้าโรงเรียนเอา โอ้เสียงยังไม่ตื่นเลย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่า เช้าๆน้องเกรซจะซื้ออะไรกิน เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ เกรซตื่นแล้ว เกรซ ง่วงไหม ไปอาบน้ำ เดี๋ยววันนี้เราจะออกจากบ้านกันหกโมงครึ่ง ตอนนี้หกโมงสิบนาทีแล้ว ในส่วนของแม่แอนวันนี้ก็ใส่เสื้อ เตรียมไปวิ่ง เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากส่งน้องเกรซแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปวิ่งออกกำลังกายกัน
ทะเลาะกับเพื่อนเหรอ
ไม่ได้ทะเลาะถ้าทะเลาะอะคือมี
ทำไมเพื่อนสนิทหนูถ้ามีปัญหาอะไรบอกมา
ตอบไลน์เลย
ไม่ตอบไลน์หนูเลย ทำไมอ่ะ
โอ๊ย
<laughs> ทำไมอ่ะ ไม่รู้เขาโกรธอะไรหนูป่ะ หนูไปทำตัวเขาไม่ดีป่ะ แล้วทำไมเขาไม่ตอบไลน์หนูอ่ะ ฮะ <laughs> วันนี้ไปจะเจอเขาไหม
คิดว่าต้องเจอเพราะว่าเขาไปอินเดีย
อ๋อ ถ้าไม่เจอหนูก็เหงาใช่ไหม คิดว่าจะเจอนะอาจจะไปดูว่าเจอไม่เจอ
อ่าตอนนี้นะคะหกโมงสี่สิบสองนาที สายกว่าที่คิด แต่ก็ คือยังพอมีเวลา ฮะ อะไร ป๊าป๊าถือไง หกโมงสี่สิบสองนาที ตอนแรกเราบอกว่าเราจะออกสักหกโมงครึ่งใช่ไหม สายกว่าเดิมสิบสองนาที แต่ก็เรียกว่ายังพอมีเวลา เพราะว่าน้องเกรซเข้าเรียน เข้าเรียนเจ็ดโมงครึ่ง เด็กปิดเทอมด้วย สบายสบาย แต่เกรซต้องไปเร่งกินหน่อยนะ โอเค
ไส้กรอกชิ้นเดียวพอ
<laughs> ทำไมง่ายงั้นนะป๊าป๊ากินอะไรไหม
เดี๋ยวไปวิ่งก่อน
เหมือนกัน
ยังไม่ค่อยตื่นเลย
ใช่ตอนนี้ พ่ออินแม่แอนกำลังแบบว่า มาดูท่าประจำของน้องเกรซเวลาไปโรงเรียนนะคะ หลังไม่เคยตั้งตรงกับเบาะนะคะนอนราบกับเบาะทุกวันเลยค่ะป๊าป๊า
วันนี้ปกติต้องมีน้องกายอ่ะที่น้องกายไปนอนบ้านอาม่า
ใช่น้องกายไปนอนบ้านอาม่าไม่แต่ปิดเทอมน้องกายเขาก็จะอยู่บ้านนะแม่แอนจะมาส่งน้องเกรซแค่คนเดียววันนี้ป๊าป๊าเป็นไงบ้างคะตื่นเช้าหลังไม่ค่อยได้มาส่งลูก
อ๋อโอเคอะค่ะตอนแรกก็ไม่ค่อยตื่นอันนี้ก็ตื่นแล้วขับรถ
นางนางหลับหลับแบบจริงจังนะคะหลับแบบน็อกไปเลยค่ะตอนนี้ยังไม่สนิทเท่าไหร่
รถก็ไม่ค่อยติดหรอกแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ใช่ คือชอบวันอยู่วันที่แบบเด็กๆโรงเรียนอื่นปิดเทอมแล้วน้องเกรซต้องไปโรงเรียนนะ จริงๆออกเจ็ดโมงสิบไปถึงโรงเรียนเจ็ดโมงครึ่งยังทันเลยเลย ตอนนี้ถึงโรงเรียนน้องเกรซแล้วเกรซค่ะตื่นค่ะ หลับมันไหม
เป็นโนบิตะหรือไงอยู่นิดเป็นนิดเดียวก็ไอ้นี่ได้เออ
ไม่พูดไม่จาเออ นิดนึงก็นอนนิดนึงก็นอน
โนบิตะนะมาแกะ
ป๊าป๊าจอดชิด เดี๋ยวเรา
ไม่จอดในซอย
พาไปน้องเกรซเลือกพาน้องเกรซไป เลือกอาหารเช้าในเซเว่นกันดีกว่าค่ะ
หมวยหมวยหิวยัง หรืออยากกินอะไรอ่ะตาบักไหม ฮะไม่เอา เอาเซเว่นเลยเหรอ ของแพง งั้นจะเอาอะไรตกลง
ไส้กรอกเซเว่นนี่แหละ
ไส้กรอกเซเว่นอ่ะทำไมยังไม่กินอ่ะเกียร์จะกินอะไรลูก
ไส้กรอกชิ้นเดียวพอ
ไปสั่งพี่ครับ
เนี่ยเบอร์เกอร์น่ากิน
แซนด์วิชก็น่ากินนะเนี่ย
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
มันเลอะเทอะ
มันเลอะเทอะ
หาวอยู่เลย อ่ะซื้ออยากกินอะไรซื้ออ่ะ
ไป สั่ง ไปสั่งเดี๋ยวจ่ายให้ เอาอะไร
อ่ะอันนี้ นี่ของแม่แอนเหรอ
ใช่
ชาเขียว
ไม่มีน้ำตาลยี่ห้อนี้อร่อยมาก
เออ อืม <laughs> ตื่นอย่างเนี่ย ฮะ <laughs> เวลาเรียนเรียนรู้เรื่องไหม อืม
ไปล้างหน้า
อืม กินลงไหมเนี่ยอืม นี่เมื่อไหร่มันจะตื่นเนาะฮะ กระเป๋าหนูแฟชั่นขนาดนี้ได้เลยเหรอคะฮะ ฮะ ได้ โอเค
มันเป็นของลูกค่ะ
อ่าไปไปส่งวันนี้ไปส่งปากประตู นั่งกินในแคนทีนไหม ฮะไปไปไปนั่งกินในแคนทีน สแกนบัตร สแกนนิ้ว นี่ครับสแกนนิ้ว
ถ้าใครจะเข้าโรงเรียนนี้ต้องมาตัดนิ้วแม่แอนไป ไม่ใช่ Good morning.
อันนี้คือใครอ่ะ Who Who is he?
Mister Andrew ปะ
What What subject he teach?
He T E S L
E S L. What is E S L?
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
English course นะฮะ อ่า ไส้กรอกอันเดียวก็ไม่หิวอ่ะ หืม
ตอน พักเบรกเช้าตอนเก้าโมงสิบนาทีก็ได้กินใหม่แล้ว
เก้าโมงสิบนาทีมีอะไรให้กินบ้าง
วันนี้ไม่รู้มีอะไรแต่ว่ามันมันมีข้าวต้มคุกกี้
โอ้โห จริงเหรอ นี่มันข้าวมื้อใหญ่นะ ใช่ไหม อ่าอันนี้ตอนนี้เราถึงอะไรแล้วคะ
แคนที
แคนทีนกับโรงอาหารของที่นี่
ที่ต้องบอกว่าโรงเรียนนี้เขาเลี้ยงดูเด็กดีมากเพราะเขาเก็บเงินเราแพง
อ่า <laughs> อ่ะ
ค่าอาหารเทอมละสามหมื่นแม่
โอ้อาหารเธอมาสามหมื่นโอ้ my god นี่เช้าเช้าที่เป็นที่รวมตัวของเด็กทุกคนใช่ไหม ฮะ เขามานั่งทำอะไรกัน มีโต๊ะเล่นไพ่ด้วยเล่นไพ่กันปะ ฮะไม่ใช่
เก๊ไปแล้วนะ มาม่าจะไปวิ่งแล้ว
บ๊ายบายนะคะ ตั้งใจเรียนนะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย งง
ตอนนี้นะคะถึงสวนสาธารณะที่พ่ออินแม่จะมาวิ่งแล้ว ชื่ออะไรนะป๊าป๊าสวนนี้
สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเลย
พระรามสาม สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบ
หกรอบพระชน
พระชนมพรรษา นะ คนมันวิ่งเยอะมากเลยที่นี่งั้นเราสองคนขอตัวไปวิ่งก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนรักษาสุขภาพออกกำลังกายกันเยอะๆนะจ๊ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย